ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับข้างแสงของหมู่บ้านสร้างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ บอกบอกไหนของเจ้าก็ นี่บอกนี่เป็นตั้งสมัยพศอ่าสองพันห้าร้อยยี่สิบสองแม่นบ่ครับ
แม่น
อพปสามหนึ่งอพปสี่สามอันนี้หมายหมายเลขกระบอกบ่
หมายเลขก็บอก
เป็นหมายเลขกระบอกพี่น้องผมอปพร
เออหมายแต่ว่า ตัวอันเครื่องเลขประจำมันคงมันอยู่พี่มี
เลขประจำมันที่อยู่ประมาณอ่า
เออ
นี่เด้นี่เด้นี่นี่
เออเออนี่ยุคข้อ
เห็นว่านี่ นี่นี่เป็นเลขประจำนี่พี่น้องผมนี่นี่หมายเลข
เออ
นี่หมายเลขก็คือผู้ที่ครอบครองได้นี่คือหยังครับ บอกว่ามีบ่เบิ่งได้ซื้อดอกมันสิไอ้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเพิ่น ผู้ที่ครอบครองนี่คือหยังครับมีมีสิทธิ์หยังต้องไปครอบครองเพิ่นได้รับแต่งตั้งมา
คือผู้ใดผ่านการอบรม
ผ่านการอบรม
การฝึกอพฟมา
ครับคือจังบ้ามีนี่มีสิทธิ์บ่
ก็ แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านผู้เห็นความ สำคัญแล้วก็ถือได้
อ๋อต้องเป็นจังสั้นจังซี่ได้
แม่น
อันนี้เป็นลูกแม่นบ่ครับ
แม่น
ไอ้ตาสมัยไหนแล้วครับอันนี้บ้ามีบ่ได้ดูถูกด้วยคือมาตั้งแต่พ่อสอยี่สิบสองแม่นบ่ลูกก็ได้
แม่น
นี่ลูกพ่อสอยี่สิบสองพี่น้อง เป็นแนวนี้เราคิดว่าสิยิงได้บ่ครับคิดว่าสิแตกบ่โดยส่วนตัว
แตก
แตกแม่นบ่สนิมล้วนๆพี่น้องผม
บ่เหลือ
สนิมล้วนๆไพ่ได้
บ่เหลือทางแตก
อืม บ่เหลือทางแตกเพิ่นว่า บ้ามีเกิดอะพ่อสอยี่สิบสองเดียวด้วยอ่าเดี๋ยวบ้ามีสิเบิ่งว่าด้วยอาวุธปืนเนาะพี่น้องเนาะของอ่าทางผู้นำเฮาเอาไว้รักษาป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของคนในหมู่บ้านป้องกันความปลอดภัยให้หมู่ให้บ้าน ตั้งแต่พ่อสอห้าร้อย
ยี่สิบสอง
อ่า ยี่สิบสองพี่น้องนี่ลูกกระสุนของมันเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่าลูกซองห้านัด
แม่น
อันนี้ลูกเบอร์หยังบ้ามีบ่ฮู้ เป็นลูกซองห้านัด อ่าพ่อสอสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนี่ อันนี้นี่บ่มีลูกจักบอกแม่นบ่ครับ
บ่
อ่าในนี่บ่มีลูกจักบอกบ่มีลูกจักบอกขออนุญาตถือเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ก็คือเป็นปืนอพปอพปย่อมาจากหยังครับ อาสาป้องกัน อาสาพัฒนาป้องกันหมู่บ้านบ่อ๋ออาสาพัฒนาป้องกันหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้ออพป ตอนนั้นบ้ามีอายุสี่ขวบปืนบอกนี่ได้คลอดออกมาสู่หมู่บ้านตอนนี้ตอนนั้นบ้ามีอายุได้สี่ขวบ เราปืนกระบอกนี่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในหมู่บ้านสร้างๆแล้วก็หมู่บ้านอื่นที่เป็นอพปเป็นโครงการของรัฐเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้บ้ามีอายุหลายพี่น้องกล้าเว้าเลยว่าปืนบอกนี่อายุบ่ต่ำกว่า สี่สิบกว่าปีเราคิดเบิ่งบ้ามีอายุเท่าไหร่ อันนั้นผู้หนึ่งนั่นนั่นนั่นพี่น้องนั่นบ่ต้องยิ้มนั่นอ่าเทียบเทียบกับอายุของแม่แบนซะเนาะครับเนาะของคุณแม่เพิ่น เพิ่นอายุสี่สิบกว่าแล้วกับปืนบอกนี่ก็น่าสิอายุบ่ต่ำกว่าสี่สิบกว่าปีพี่น้องผม ซึ่งผู้รักษาดีก็รักษาดีเลยครับเด้อ ในนี่บ่มีลูกเนาะครับเนาะ ในนี่บ่มีลูกได้เช็คพี่น้องผม
บ่บ่บรรจุ
บ่บรรจุบ่บรรจุคือก่อนเสียมานี่เฮา
ทำความสะอาด
เฮาถอดออกเรียบร้อยเบิด ถอดออกเรียบร้อยเบิดแม่นบ่ เทิงเบิดมีจักกระบอกครับ
สิบสามกระบอก
เทิงเบิดมีสิบสามกระบอกเนาะคุณพ่อเนาะตามที่ไล่ซื้อเขามีอยู่นี่แต่ว่า
แม่น
เขาสิบ่ไปเจาะจงลงไปไล่ซื้อพี่น้องว่ามีผู้ใดแน่มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ลูกกระสุนยี่ห้ออีหยังนี่ ลูกเล็กลูกกระสุนอีหยังนี่ Express Buck Back Buckshot Remington โอ้ ยี่ห้อดีพี่น้องผม ลูกกระสุนเป็นของเลมิงตัน แล้วก็ อันนี้เป็นพ่วงไว้ไว้ไว้หอยแอลของหอยเอิกครับแต่เก่าผมผมเห็นในหนังไหม
หอยเอว หอยเอว
นี่หนังที่
หอยเอวดิ
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนี่หอยไส้แอลแบบนี้ลักษณะเดี๋ยวสาธิตให้เบิ่งเดี๋ยวขออนุญาตคุณพ่อ ถือปืนนำได้ว่าครับเอาว่างไว้จังซั่นละ โอ้แต่ว่าปืนไอ้นี่ของคุณพ่อถือเองมันบ่บอกนี่
แม่น
รักษาดีเห็นบ่พี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าคนมักปืนของแท้เดี๋ยวว่ามีเอาเป็นรูปหน้าปกเลยนี่ นี่พี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องผมแจ๋วขอบคุณหลายๆครับเพราะว่าเปรียบเทียบกับหลายๆกระบอก ขอเบิ่งตรงๆนี่ด้ามปืนอายุสี่สิบกว่าปีแต่ว่ารูปทรงสีสันยังสวยงามอยู่คือเก่าเห็นบ่ นี่ นี่พี่น้องเงา อันนี้เป็นเหล็กเนาะครับเนาะว่ามันเหล็กเป็นเหล็ก
เล็ก
เป็นเหล็กก็ยังว่ามีสนิมเลยของเรา เปรียบเทียบกับบ่ออื่นพี่น้องบาทนี่เบิ่งขีดตะลุยพี่น้อง นี่ เบิ่งเอา
ถึงกับการ
นี่อันนี้บ่รักษาเด้นี่เขาเอิ้นบ่รักษานี่
กับการรักษา
นี่ เบอร์สามสิบเจ็ดเดี๋ยวของผู้ใดมาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ นี่ อันนี้ก็ยังบ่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 ได้คัดบ่ได้ทูออก
ยังรอ
บ่ได้คัดบ่ได้ทูไอ้ขี้สนิมขึ้นเต็มพี่น้องผมแม่นบ้ามีบ้ามีบ่ถือเด้นี่
รอหมู่อีกเพิ่น
โอ้สิทำความสะอาดมื้อนี้แม่นบ่
ทำความสะอาด
อ๋อเดี๋ยวถึงตอนนั้นฉันเฮามีเวลาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกัน บอกนี่ก็ถือว่าใส่ได้อยู่นี่ บอกนี่ก็ถือว่ารักษาเนี่ยอยู่นี่ อืมถ้าว่าสนิม สนิมขึ้น สนิมขึ้นช่วงปลาย อันนี้ หลายกว่าหมู่อยู่แต่ว่าที่สวยกว่าหมู่นี่ คือดูแลรักษาดีบ้ามีว่าสิเป็นของเบอร์สามสิบเอ็ดซึ่งเป็นของคุณพ่อเราโบราณเฮานะพี่น้องเนาะกระสุนนี่ก็คือมั่นใจว่า แตกแน่นอน แตกแน่นอนผ่านมาสี่สิบกว่าปีนี่นะ พี่น้องผู้ใดมีความหูบอกบ้ามีนำเด้อครับเด้อ ลูกกระสุนผ่านมา สี่สิบกว่าปีแตกบ่ตั้งแต่พ่อสอยี่สิบสองพี่น้องผมกระสุนนี่ ตั้งแต่พ่อสอยี่สิบสองเนาะครับเนาะ มันเป็นลูกอีหยังนี่มันคือเดี๋ยวเดี๋ยว สั่นดังก้องแรงก้องแรงพี่น้อง ก้องแรงก้องแรงแม่นบ่
มันก็แล้วแต่มันคงมันโดนเนาะ
นี่ เสียงดังก้องแรงก้องแรงเลยครับเด้อนี่
เออมันอาจสิค้อน
นี่เสียง
ลูกค้อนก็มีลูกบ่ค้อนก็มี
ครับผม ครับผมโอ้ดีพี่น้องผมแต่จีเป็นโครงการดีๆบ้ามีน้อยๆได้เรียนนำก็เจ้าอยู่ข้าเจ้าถือปืนอันนี้แบบเท่แต่กี่บ้ามีคิดว่ามันเท่เด้เพราะว่าหยังเพราะว่าข้าเจ้าถือปืนพ่ายอันนี้แม่ ใส่แอวพี่น้องผมคือนี่หนังคือยังดามดัสกรคือยังสรพงษ์คือยังสมบัตินี่แม่พี่น้อง ไพ่ใส่แอวแล้วก็แบกปืนอันนี้โอ้ยบ้ามีเรียนนำคนคือหยังทับเรียงหน่อยสมัยหน่อยๆจะมีไปครอบครองจักกระบอกพี่น้องผม เป็นเรื่องที่ดีเนาะครับเนาะ เป็นเรื่องที่ดีเอ้าพอผู้ใหญ่เพิ่นมาพอดีพี่น้องผมขออนุญาตพอผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะผู้นำทีม ของเฮา ขออนุญาตเลยครับเด้อ บ่เป็นเรื่องผิดกฎหมายพี่น้องผมทายทำได้เพราะว่าหยังเพราะว่าเป็นปืนถือกฎหมายแล้วก็ป้องกันอ่าชีวิตและทรัพย์สินของลูกบ้าน การใส่โอ้เอามาอีกแล้วพี่น้องผมเอามาอีกแล้ว พูดนะ ว่าย่านพี่น้องผม มันคือในหนังนี่ไหม
จังหวัดมันสิบห้ากระบอกผมก็เห็นว่าเออแต่ว่าไม่
สิบห้าบ่เอาโคราชคือว่าเหลือสิบสาม
แม่นมัน ถอดไปอำเภอนี่สองบอกหนึ่ง
สิบห้ากระบอกอะไรไม่ไม่นี่บอกของกูกูรักษาดีตลอดเลย
ครับ แม่นบ่อันนี้ของเจ้าบ่ใส่
เดี๋ยว แม่นแต่เออแต่มือรับออกจากมือเจ้านายคนเดียว
งาม พศสองตีเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเบิ่งไปหยุดเขียนไว้ยังนี่
ผู้บานก็ย้ายไปหาผู้ใหม่สยุดบ่ผู้ใดวะ
โอ้ สิหยุดละเขียนหยุดไว้อยู่นี่
ผู้คัดยุดผู้ล่างอยู่ต้ลอด
โอ แม่นครับเป็นการดูแลดีอยู่
อันนี้บอกของกูนี่ถือตลอดถ้ามือรับมาจากนายที่แรก
แจ๋วพี่น้องผมแจ๋ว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  ทั้งพอผู้นำเพิ่นจัดการว่าให้มาทำความสะอาด เอามาร่วมว่ามันยั่งคือเก่าบ่ แล้วก็เอามาทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ พูดนะพี่น้องผมพอผู้ซอยเฮาคือสมบัติครับว่าพี่น้องคือสมบัติสมัยก่อนว่า ว่ามีได้เรียนน้ำก้นนี่แหละ เดี๋ยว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  เอาหน้าผู้นำเพิ่นถือโอกาสดีๆแต่ว่าเป็นที่สงสัยเป็นอย่างยิ่ง
อยู่น้ำเบ้าเอาไปน้ำเบ้าเด้อ อยู่บ้านกำลังเช็คกันอยู่ครับเดี๋ยวนี้ เขาให้เอาเข้าไปอำเภอคนเดียว
สงสัยว่ามันสิแตกบ่ซั่นดิ
แตก
ฮะ
แตก
ลูกยังซี่น่ะ
เออค้อนๆนี่มันแตก
น้ำมันอยู่นี่ก็บ่ค่อยมีคือกันละ
บ่ค้อนเด้
ตัวนี้พวกค้อน
เบ้าอยู่นี่ แต่ว่ามีดอกว่าน้ำมันอันปืนใหญ่มันมีอยู่ของผมมีอยู่
ใส่ตุ่มรถเนี่ย ก็ได้ไปซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยตัวมันจักบาทมันตะกี้มันแปดสิบบาท
ย่านบ่แตกพี่น้อง ย่านบ่แตก
ผมครับผมใส่ถุงไว้น้ำลูกก็ได้น้ำลุงเดียวคือกัน
ลูกนึงก็เนี่ย ถ้าไปซื้อมาแทนตะกี้แปดสิบบาทนะลูก
อืม
อาจังซั่นละเบ้าเดี๋ยวหมด
ทุกมื้อนี้จักบาท
อืม
ผมสิแวะไปเอาดอก ครับผมครับผม
บ่เหลือ
แตกคู่ลูกแม่นบ่มั่นใจแต่ละลูกก็บ่คือกันดีแหล้วเนาะ
แตกคู่ลูกเนี่ย
ครับผม
ลอง
บ่กล้าร้องครับอ้าย พอผู้นำเพิ่นบอกว่าให้บ้าวมีร้องว่าซั่นเหนียวบ่ว่าซั่น
มันคือปืนเจ็บบ่
มันสิบ่เหลือมันสิบ่เหลือตากลางบ่ครับคันให้บ้าวมีร้อง ย่านเหลือตากลาง เท่ๆเนาะพี่น้องเนาะเอ้า กะสิอำลาพระจากพี่น้องไปแต่เพียงซ้ำนี้เดี๋ยวไปพูดไปคุยกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทางพ่อผู้ใหญ่นะครับเด้อ ที่ให้ท่ายให้ทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันถ้าพ่อสอยี่สิบสองบ้าวมีก็อายุสี่ขวบตอนนั้น
ให้ไปดำหน้าก็เป็นยังเนาะ หน่วยดำหน้า
น้องอ้อยคนเดิมคนเก่าตาหักคือเก่า เฮ็ดอีหยังจ้า
ปิ้งหมูค่ะ
ปิ้งหมูพี่น้องผมปิ้งหมูแซ่บๆให้คุณแม่เนาะพี่น้องเนาะอ๋อครับผมครับผมเขาเห็นไปแล้วเมื่อวานมีแต่คนย่องว่าผู้ดีผู้ดีเออดึงดึงดึงขอขอดึงแม่ลงเชียงหน่อยเดี๋ยวว่าจ้าให้พี่น้อง
โอ้ยมื้อนี้หน้าหน้าสดบ่สวยนะ
โอ้ยสวยคือเก่าเด้พี่น้องผมสวยคือเก่าเอ้า ขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกกัดที่กัดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานโอ้ยเหลียวไปใส่ก็มีแต่ขวดเหล้าฮาเอ้ย ทีมงานอีสานบ้านตัวเองพี่น้องผมพี่บาประกันได้คำบอกคำจาญาท่าทางที่ผมสุภาพบอกไปว่ามีขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เต็มที่กับปืนอพ่อปอ บ้ามีสี่สิบกว่าปีเอาเว้าเรื่องอายุบ้ามีอ่าปืนนี่เพิ่นเอามาเข้ามาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองจวบเท่าปัจจุบันพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองแม่นบ่บ้าวสาร เย็นนี่หกสี่แล้วบ่เย็น หกสี่ห้วย ปาดปืนบ่อนี่มันอายุประมาณ ยี่สิบกว่าปีพี่น้อง ห้วยยี่สิบกว่าปีบ่ฮึไม่ค่อย บ่แม่นดิสี่สิบ
สามสิบ
สี่สิบ
ยี่สิบสองสี่สิบ
สี่สิบสี่ปีพี่น้องสี่สิบสองปี เกือบเครื่องร้อยถ้าผู้รักษาดีก็รักษาดีผู้รักษาบ่ดีก็ขึ้นขี่ตะลิมคือเก้าคือเห็นแล้วนะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม ไปหาหมดหาหมอบาด